สวัสดีค่ะ วันนี้ลำลองนะคะชุดอยู่บ้าน แต่ว่าจะมาทำอะไร วันนี้จะขอรื้อตู้แปลงร่างนะคะ เป็นชุดราตรีมาลองดูกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เอาแขนเสื้อข้างนี้ลงข้างหนึ่ง นะฮะแล้วหยิบปลายแขนที่เราดึงออกมา พับ แนบไปนะคะ จากซ้ายแล้วเราก็ทบไปทางขวา แล้วก็จับไอ้ตรงด้านข้างสองข้างค่ะ หยิบผ้าตรงนั้นออกมา ทำอะไรนี่ค่ะ เอามาผูกมัด หนังยางค่ะ หนังยางช่วยเราได้ แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะ ควรหาหนังยางสีเดียวกับผ้า แต่ตอนนี้ไม่มีเอาหนังยางแกงไปก่อนแล้วกันนะคะ มัดเป็นปมให้แน่นๆค่ะ มันจะได้ไม่หลุด แล้วทำอย่างไรต่อ หยิบปมตรงนี้มัดให้ตึงๆ แล้วก็เอาปมตรงนี้ซ่อนเข้าไปข้างใน แล้วก็เก็บทรงหน่อยหนึ่ง ถ้าอยู่หน้ากระจกนะคะ เก็บทรงหน่อยหนึ่ง ทำยังไงต่อแขนตรงนี้มันพลุงพลังไปหน่อยหนึ่งเก็บค่ะ เก็บเข้าไปด้วยการ ซ่อนผ้านะคะ ถ้าอยู่หน้ากระจกพยายามตกแต่งให้มันสวยงามหน่อยหนึ่งอันนี้พอดีว่าไม่มีกระจกนะคะอ่ะอะไรต้องมีตัวช่วยค่ะ ไปงานขอรองเท้า อ c เซสซอรี่นิดนึงต่างหูค่ะ อะไรต่อดีคะกระเป๋าค่ะกระเป๋า หากระเป๋าที่คิดว่ามันพอจะเข้าชุดกันได้บ้าง นะคะ และยังมีอีกนะคะ เราอาจจะไปงานกลางคืน มีแสงวับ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 นิดนึงกำไร กระเป๋า คลาสนิดนึง เห็นไหมคะ ดูสิคะ ค่ะ เราสามารถที่จะหยิบของมาทำอย่างนี้ได้นะคะ บ๊ายบาย พบกับสพิเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ